หลายครั้งที่เราออกเดินทาง เพราะเราต้องการเจอสิ่งใหม่ๆ ที่น้อยครั้งคนที่นอนอยู่บ้าน หรือมัวแต่ทำงาน ก็อาจจะพลาดโอกาสเหล่านี้ วันนี้เราจะพาคุณไปค้นพบเสน่ห์ของข้าว ที่ไม่ใช่ข้าวที่เรารับประทานทั่วไป แต่คือข้าวหอมมะลิแดง จากดินภูเขาไฟ ข้าวสายพันธุ์พิเศษที่เกิดจากความอุดมสมบูรณ์ของดินภูเขาไฟ และภูมิปัญญาไทย ทุกเม็ดข้าวเปี่ยมไปด้วยคุณค่าและเรื่องราวที่น่าหลงใหล เพราะการเดินทางนับหมื่นพันล้านปีของโลกเรา มักมีอะไรที่ซ่อนอยู่ มาร่วมออกเดินทางไปสัมผัสวิถีชีวิตและเรียนรู้ที่มาของข้าวสายพันธุ์เลื่องชื่อ ที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวบุรีรัมย์ ที่นี่ ข้าวหอมมะลิแดง บ้านดอนหวาย ทุกสิ่งทุกอย่างที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ ซึ่งโลกใบนี้มีองค์ประกอบหลักๆก็คือหิน ดิน น้ำ และพืช
ลุงสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่หน้าแล้งก็จะปูก็จะขุดรูอยู่ ต่อไปก็จะมองไปตรงไหนก็จะเห็น เป็นการไถกลบตอตัง นะครับ เพื่อที่จะปรับปรุงดิน
ที่นี่อากาศดีเนอะลุง เย็นสบายมากเลย
ช่วงหน้าแล้งก็จะอากาศ ช่วงนี้ก็ยังมีความเย็นอยู่
ที่นี่นาลุงหรือเปล่าครับเนี่ยบรรยากาศดีมากเลยครับ
ครับใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นนาอีกแปลงหนึ่งนะครับซึ่ง จะเป็นนาดอนแล้วก็ ปลูกข้าวมะลิ105นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นถัดไปนะครับก็จะเป็นลุ่มมานิดหนึ่งก็จะเป็นปลูกข้าวมะลิแดง
เอาแล้วข้าวหอมมะลิแดงกับข้าวหอมมะลินี่มันแตกต่างยังไงครับเหรอครับ
คือความแตกต่างระหว่างข้าวหอมมะลิ105กับมะลิแดงเนี่ยมะลิ105อายุการเก็บเกี่ยวก็จะสั้นลงนะครับแล้วก็จะมีความหอมความนุ่มแล้วก็ลักษณะสีของเมล็ดก็คือเป็นสีขาว นะครับแต่มะลิแดงเนี่ยคือการอายุการเก็บเกี่ยวคือเขาอาจจะชอบน้ำเยอะ กว่ามะลิ105เข้ามาอีกนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ ความนุ่มความหอมก็จะคล้ายๆกันเมล็ดก็จะเป็นสีแดง นะครับ
แล้วรสชาติมันแตกต่างไหมครับ
รสชาติก็จะคล้ายๆกันนะครับก็จะมีความหอมความนุ่ม นะครับ
แล้วข้าวหอมมะลิแดงเนี่ยมีกระบวนการปลูกและดูแลเป็นพิเศษมากกว่าข้าวหอมมะลิไหมครับ
ข้าวหอมมะลิแดงเนี่ย จะมีความทนต่อโรคทนต่อสภาพนะครับแล้วก็จะมีความแข็งแรงไม่ว่าลำต้นหรือว่ารากนะครับถ้าหากว่าเป็นการ หว่านกล้าแล้วก็นำมาปักดำเนี่ยจะถอนยากมากนะครับแตกต่างจากข้าวหอมมะลิ
โแข็งแรงกว่า
นะครับ แข็งแรงกว่ารากเยอะกว่าปลูกง่ายกว่า
ปลูกง่ายด้วย
นะครับแล้วก็ทนต่อโรค ทนต่อสภาพแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยข้าวกรอบเวลาเก็บเกี่ยวมาข้าวเมล็ดข้าวจะไม่หัก นะครับอันนี้ก็คือความแตกต่าง
ก็คือจะได้ข้าวแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย
ใช่ แล้วก็ผลผลิตก็จะได้เยอะกว่าข้าวหอมมะลิ
ผมอะเคยกินแต่ข้าวทั่วๆไปอะครับ แล้วผมอยากรู้ว่าข้าวที่เนี้ยมันพิเศษยังไงครับ
ข้าวในดอนหวายเนี่ย ก็จะปลูกในเขตพื้นที่ดินภูเขาไฟ
โอ้โฮที่นี่มีภูเขาไฟด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ จังหวัดบุรีรัมย์มีภูเขาไฟทั้งหมด6ลูก แต่ทีนี้ในเขตพื้นที่หมู่บ้านดอนหวายเนี่ยก็จะอยู่ในเขตพื้นที่ดินภูเขาไฟของเขาอังคารนะครับซึ่งมีความพิเศษกว่าที่อื่นแน่นอนครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องของข้าวอะครับเราไม่ได้มีเพียงแค่ข้าวหอมมะลิแดงแต่ว่าเรามีอีกส่วนหนึ่งก็คือข้าวหอมมะลินั่นเองนะครับผมที่ทางชุมชนของเราได้ปลูกแล้วก็ทำการผลิตซึ่งตัวข้าวหอมมะลิแดงเองอะครับผมมันเกิดจากการผสมพันธุ์2ตัวก็คือข้าวหนักกับข้าวเบาซึ่งเกิดการกลายพันธุ์ณศูนย์วิจัยแห่งหนึ่งที่พิษณุโลกนะครับผมซึ่งตัวนั้นนะครับผมเราจึงเอามาทำการทดลองปลูกในศูนย์วิจัยของที่พิษณุโลกก่อนที่จะมีการปลูกให้กับเกษตรกรทั่วไปหลังจากที่เราเอาทดลองปลูกครับผมสิ่งที่ตามมาคือมันมีความแข็งกระด้างของตัวข้าวมันไม่นุ่มไม่หอมครับผมดังนั้นจึงมีการนำพันธุ์ข้าวเบานั่นก็คือพันธุ์ของข้าวหอมมะลิครับผมมาผนวกรวมเข้าด้วยกันครับผมจึงเกิดเป็นลูกเสี้ยวของข้าวหอมมะลิที่เกิดการปลอมปนแล้วทางศูนย์วิจัยเองอะครับผมก็ได้นำข้าวตัวนี้ครับมาแจกจ่ายให้กับเกษตรกรปลูกจนที่เราได้ยินชื่อเรียกว่าข้าวหอมมะลิแดงณปัจจุบันส่วนถามว่าทำไมข้าวหอมมะลิแดงที่ดอนหวายถึงมีความแตกต่างถูกต้องไหมครับ
ครับ
ในส่วนตรงนั้นเองนะครับเราจะพูดไปถึงเรื่องของอัตลักษณ์และคุณประโยชน์ของพื้นที่ด้วยส่วนอัตลักษณ์ของข้าวอันแรกที่เราจะกล่าวถึงนั่นคือความพิเศษเรื่องของพื้นดินที่เราใช้ในการปลูกเนื่องจากว่าบริเวณบ้านดอนหวายนะครับผมเราตั้งอยู่ในโซนของเขาพระอังคารเรามีชุดดินที่ใช้ชุดหนึ่งครับเรียกว่าชุดดินโซนของบุรีรัมย์ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำให้เราสามารถขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของ GI ได้นั่นเองครับผมซึ่งชุดดินตัวนี้ข้อดีคือหนึ่งเลยเขาจะมีในส่วนของเรื่องของแคลเซียมกับฟอสฟอรัสที่สูงอยู่แล้วครับผมแน่นอนครับด้วยหลักการของพืชง่ายๆเลยคือพืชปลูกในพื้นที่ใดย่อมซึมซับสารอาหารชนิดนั้นเข้าไป
เมื่อมันมีดินมันดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็การดูแลก็ไม่ต้องมากมายนะครับเพราะว่าพืชก็เจริญเติบโตได้ดี
แล้วลุงขายข้าวนี่กิโลละเท่าไหร่ครับ
ครับขายเป็นข้าวเปลือกนะครับก็จะขายให้กับโรงสี ซึ่ง ข้าวหอมมะลิแดงเนี่ยแต่ละปีราคาก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ แต่ในมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับซึ่งราคาสูงสุดราคาข้าวเปลือก 30 บาท นะครับบางปีก็ 18 บาท 20 บาท อันนี้แล้วแต่ในช่วงความต้องการของตลาด นะครับ
ครับแล้วลุงคิดจะตั้งราคาเองไหมครับ
คิดอยู่เหมือนกันครับเมื่อก่อนก็เคยแปรรูปมานำมาขายแล้วก็ทดลองตลาดนะครับที่ไปจัดบูธตามอำเภอที่มีงานกาชาดงานต่างๆนะครับแต่ทีนี้นะครับเมื่อเราไป ตั้งขายส่วนใหญ่ผู้บริโภคอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักมากเท่าไหร่ พอมาเปรียบเทียบราคาระหว่างมะลิ105กับมะลิแดงนะครับเขาจะสงสัยว่าทำไมมะลิแดงถึงราคาถึงสูงกว่า นะครับ อันนี้ก็ จะบอกเขาไปว่า ในกรณีที่คุณซื้อข้าวจากเราไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมะลิ105หรือมะลิแดงเนี่ย ก็สามารถที่จะนำไปบริโภคได้อย่างปลอดภัย อีกอย่างหนึ่งคือพื้นที่ของเราที่ปลูก เราจะไม่ใช้สารเคมีนะครับดังนั้นในความที่ ผู้บริโภคได้ซื้อไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นผลดีต่อสุขภาพ ไม่มีของแถมแน่นอนอย่างเช่นสาร เจือปนต่างๆหรือว่าสารเคมีที่ตกค้างนะครับก็จะเป็นผลดีต่อสุขภาพ
เป็นเกรดพรีเมียมเลย
ใช่ครับ
โอ้โหกินแล้วสุขภาพดีด้วย
กินแล้วสุขภาพดีนะครับ
เพราะเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าที่เนี่ยเป็นดินภูเขาไฟปลูกอะไรก็ขึ้นหว่านอะไรก็ขึ้นใช่ไหมครับ
เดิมทีจะไม่ทราบมาก่อนนะครับจนกว่าทาง นักวิชาการนะครับได้ตรวจสอบ เกี่ยวกับพื้นที่ภูมิศาสตร์นะครับด้วยความเคยชินนะครับที่เราเกิดที่นี่โตที่นี่ แล้วก็ประกอบอาชีพเกษตรกร ทีนี้ในการปลูกพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังหรือว่าเป็นพืชผักนะครับก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับในพื้นที่ที่เราเพาะปลูกนะครับแล้วก็ผลผลิต ก็สูงนะครับ
แล้วถ้าเราขุดไป ในบนแปลงนาเนี่ยครับเราจะเจอหินภูเขาไฟไหมครับ
คือถ้าหากว่า ขุดลงไปนะครับบางโซนนะครับอีกโซนหนึ่งที่อยู่ใกล้กับเขาอังคาร เมื่อเราขุดลงไปก็จะเจอเสาหินบาซอนะครับซึ่งจะเป็น หินที่เกิดจากภูเขาไฟปะทุขึ้นมาแล้วก็ลาวาไหลลงมาแล้วก็ก่อตัวเป็นหินนะครับแล้วก็จะเป็นเสาหินในรูปแบบของเสาหินบาซอนะครับอีกโซนหนึ่งนะครับก็จะเป็น แหล่งน้ำที่ไหลจากเขาอังคารนะครับเป็นคลองธรรมชาตินะครับซึ่งเป็นคลองไม่ลึกมาก ตรงจุดนั้นนะครับ ชาวบ้านนะครับก็จะค้นพบเกี่ยวกับ ด้านล่างนะครับจะเป็น ดินสีขาวนะครับซึ่งด้านบนจะเป็นดินดำ ซึ่งเราจะทำการเกษตรอยู่ทุกวันนี้ แต่ถ้าหากว่าขุดไปด้านล่างจะพบดินสีขาว ตรงนี้นะครับคนสมัยก่อนนะครับก็จะขุดมาแล้วก็เพื่อที่จะนำมาทำปูนนะครับซึ่งปูนกินหมากที่เราเห็นผู้เฒ่าผู้แก่กิน
อ๋อ ที่กินหมากกัน
นะครับ อันนี้ก็คือ ได้มาจากดินนะครับที่อยู่ด้านล่าง
ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือหินบาซอลต์ ลักษณะแบบนี้ครับ อายุนับล้านปีเลยนะครับ เขาสันนิษฐานว่ามันเป็นลาวาที่ไหลออกมาจากเขาพระอังคาร เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟ ซึ่งมันไหลมาไกลมากครับ แล้วก็เกิดการแข็งตัวกลายเป็นนี่เลยครับ หินบาซอลต์
คือดินภูเขาไฟที่เกิดตรงนี้ครับผมมันเกิดจากการสลายตัวของหินบะซอลต์ครับผมซึ่งเกิดการทับถมกันนะครับผมเลยทำให้ดินที่เนี่ยครับมีลักษณะที่ค่อนข้างแตกต่างจากที่อื่นนั่นคือจะเป็นดินเหนียวครับผมแต่มีลักษณะสีคือเป็นสีเทาปนกับสีดำซึ่งนี่คือเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ครับผมที่เราจะสามารถสังเกตได้เห็นหลาย ๆ พื้นที่อาจจะเป็นดินสีแดงบ้างเป็นดินสีแดงผสมขาวบ้างครับผมแต่ว่าในโซนพื้นที่ของเราก็จะเป็นดินสีเทาปนสีดำครับผมอันเนื่องมาจากส่วนหนึ่งคือเรื่องของแร่ธาตุครับผมที่มันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับผมเลยทำให้ตัวของดินของเราครับมี character ที่แตกต่างกันก่อให้เกิดเป็นอัตลักษณ์ที่แตกต่างที่เราเคยพูดถึงในเรื่องของข้าวไปนั่นเองครับผม
ก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมนี่คือตัวดินดั้งเดิมของเราเลยครับผม
ที่ผ่านมานะครับ โดยที่ชาวบ้านโดยวิถีเดิมเนี่ยเขาก็จะมีการทำเส้นหมี่ นะครับเพื่อที่จะ มาบริโภคนะครับซึ่งเป็นวิถีของชาวบ้านอยู่แล้วแต่ทีนี้นะครับเมื่อเรามีข้าวมะลิแดงขึ้นมาเนี่ย ในการที่จะแปรรูป ก็จะนำข้าวมะลิแดงมาเพื่อที่จะมาแปรรูปเป็น เส้นหมี่นะครับเพื่อจะนำมาบริโภคอีก
แล้วเส้นหมี่ที่ทำมาจากข้าวหอมมะลิแดงเนี่ยครับมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงเหรอครับ
ครับก็จะมีเป็นเอกลักษณ์ของตนเองนะครับเพราะว่าเส้นหมี่ทั่วไปที่เป็นหมี่บ้านนะครับซึ่ง จะเป็นสีขาว นะครับหรือเป็นสีอื่นๆโดยที่ว่า ผสมจากสมุนไพรเพื่อที่จะแต่งสีนะครับแต่ในกรณีข้าวมะลิแดงเนี่ยซึ่งมี ประโยชน์ต่อสุขภาพแล้วนะครับสีก็จะเป็นสีธรรมชาติก็คือเป็นสีแดงขึ้นมานะครับจากสีเมล็ดข้าว นะครับ
แสดงว่าเส้นหมี่ก็จะเป็นสีแดงๆนิดๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหแทบจะไม่ได้ใส่สีอะไรเพิ่มเลย
ครับไม่ต้องครับเป็นสีธรรมชาติจากเมล็ดข้าวเลย
ผมเห็นที่อื่นนะครับแม่เขาหุงข้าวด้วยหม้อไฟฟ้าหรือหม้อสแตนเลสครับแม่ทำไมที่นี่หุงด้วยหม้อดินนะครับมันแตกต่างจากที่อื่นยังไง
คือการหุงข้าวในหม้อดินเนาะสมัยแต่ก่อนปู่ย่าตายายเราหุงหม้อดิน แล้วการหุงข้าวหม้อดินมันจะหอม มันจะนุ่มกว่าหม้อเราธรรมดาทุกวันเนี้ย
แล้วรสสัมผัสมันเป็นยังไงครับแม่
มันจะอร่อยมันจะนุ่มเลย นุ่มดีจ้ะ
แล้วยิ่งเป็นหม้อดินยิ่งปลอดสารพิษ
ค่ะปลอดสารพิษค่ะเพราะมันเป็นหม้อที่เราเป็นดินเผามาแล้วเนาะมันไม่มีสารเคมีอะไร
ถ้าวันหนึ่งลูกหลานไม่ได้มาสืบทอดอาชีพที่คุณพ่อคุณแม่ทำครับส่วนใหญ่ พื้นที่ต่างๆก็จะกลับกลายไปเป็นของนายทุนมันทำให้คนหลายๆคนเกิดการพลัดถิ่นหรือการย้ายถิ่นเหมือนที่เราเจอณปัจจุบันแน่นอนครับว่าในส่วนตรงนี้ครับผมทางชุมชนของเราถือว่าเป็นชุมชนอีกหนึ่งชุมชนที่โชคดีมากที่ได้รับนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของโอกาสนะครับจากมหาวิทยาลัยนะครับผมราชภัฏบุรีรัมย์และหน่วยงานอีกหนึ่งหน่วยงานที่จะพูดถึงไม่ได้เลยนั่นคือเรื่องของ NIA หรือศูนย์นวัตกรรมแห่งชาติที่มีบทบาทในการส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมในการพัฒนาสินค้าที่เราทำอยู่ เราเล็งเห็นถึงคุณประโยชน์นั่นคือเรื่องของการนำข้าวหอมมะลิแดงมาในส่วนของการพัฒนาเป็นตัวไอศครีมที่ทำจากข้าวหอมมะลิแดงซึ่งในที่อื่นนะครับเราอาจจะยังมองไม่เห็นเท่าไหร่แต่ว่าในส่วนตรงนี้ครับผมเราพยายามจะทำเป็นรูปธรรมเพื่อให้ทุกคนสามารถมองเห็นได้และจับต้องได้จริงๆครับผม
ก่อนที่เราจะเดินทางกลับ พ่อ Manit ได้แนะนำให้เราไปกราบไหว้พระ ที่พุทธอุทยานเขาคอก เพื่อเป็นสิริมงคล
ดินหินอากาศ นำมาสู่มรดกธรรมชาติ ป่าไม้ให้สิ่งมีชีวิต พอสิ่งมีชีวิตเข้ามาอาศัยอยู่ที่นั้นๆมันก็จะก่อเกิดมรดกทางวัฒนธรรม วิถีชีวิต เมื่อก่อนป่าเขาพระอังคารเป็นป่าแห้งแล้ง พอชาวบ้านได้เข้ามาใช้ประโยชน์มาปกป้องมารักษาร่วมกัน อันนี้แหละ มันคือความยั่งยืน ที่คงอยู่กับผู้คน ที่นี่จนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน
พอเมื่อก่อนก็ใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ครับผมแต่ทีเชื่อเหลือเกินว่าทุกๆคนมีความคิดหรือว่าเป้าหมายเดียวกันนั่นคืออยากกลับมาเพื่อดูแลคุณพ่อคุณแม่แต่การกลับมาต้องกลับมาแบบมีประโยชน์และการกลับมาของเราต้องพร้อมรายได้ถ้าไม่มีรายได้เราไม่สามารถอยู่ในพื้นที่แต่ละพื้นที่ได้เช่นเดียวกัน
การเดินทางครั้งนี้พาเรามาสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่เขาพระอังคาร ดินภูเขาไฟอันอุดมสมบูรณ์ ที่ไม่เพียงให้กำเนิดข้าวหอมมะลิแดงคุณภาพเยี่ยม แต่ยังสะท้อนถึงความผูกพัน ระหว่างคนในผืนแผ่นดินไทย ทุกเม็ดข้าว ทุกเรื่องราว ล้วนเต็มไปด้วยคุณค่าและความภาคภูมิใจ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในเส้นทางต่อไป